Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันกับ Communication นะคะ วันนี้ Communication จะเป็นตอนที่ 80 นะคะ เรามาดูนะคะว่าวันนี้เป็นเรื่องของอะไรนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของ hésiter นะคะ hésiter หมายถึงการลังเลนะคะ ลังเล เรามาเริ่มเลยนะคะว่าเขาลังเลเรื่องอะไรกัน วันนี้จะเป็นเรื่องของที่ร้านดอกไม้นะคะ chez คุณขออนุญาตย้ายตรงนี้นิดนึง โอเค จะเป็นที่ chez le fleuriste chez le fleuriste ที่ร้านขายดอกไม้นะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ จะเป็นการคุยกันระหว่าง la fleuriste ก็คือคนขายดอกไม้ที่เป็นผู้หญิงนะคะ กับ lui lui ก็คือผู้ชายคนนี้นะคะ Bonjour monsieur, je peux vous aider? Oui, je voudrais un bouquet, mais je ne sais pas trop quoi choisir. Vous voulez mettre combien à peu près? Ben, je ne sais pas, peut-être 15 ou 20 euros. Regardez, on peut faire un bouquet rouge et blanc. Et très joli. Ou alors, vous pouvez aussi choisir un bouquet tout rouge. J'hésite un peu. Qu'est-ce que vous me conseillez? Ça dépend de la personne. C'est pour offrir? Oui, c'est pour ma grand-mère. Alors, je vous conseille un bouquet de roses rouges. Vous croyez? Oui. Vous allez voir, votre grand-mère va être très contente. D'accord. ทีนี้เรามาแปลนะคะ Chez le fleuriste, chez le fleuriste ก็คือที่ร้านขายดอกไม้นะคะ Bonjour monsieur, je peux vous aider? สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย ฉันมีอะไรพอที่จะช่วยคุณได้ไหมคะ Oui, je voudrais un bouquet. ครับ คือผมอยากจะได้ดอกไม้สักช่อหนึ่งนะคะ un bouquet ก็คือช่อดอกไม้ประมาณนี้นะคะ ช่อดอกไม้เรียกว่า un bouquet นะคะ Mais je ne sais pas trop, je ne sais pas trop quoi choisir. แต่ว่าฉันไม่ผมไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ว่าจะเลือกอะไรดีนะคะคำว่า je ne sais pas ฉันไม่รู้ แต่พอ trop มาเติมเข้าไป je ne sais pas trop ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ นะคะ ก็คือไม่ค่อยรู้ต่อด้วย quoi choisir ก็ไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะคะ La fleuriste ก็เลยตอบว่า vous voulez mettre combien à peu près à peu près แปลว่าประมาณนะคะ ประมาณ Vous voulez mettre combien ถ้าแปลตรงตัวคุณต้องการจะใส่เท่าไหร่ เออเนาะ อันนี้ไม่ใช่การพนันเนาะ อันนี้ vous voulez mettre combien หมายถึง คุณตั้งงบไว้ที่เท่าไหร่นะคะ คุณตั้งงบไว้ที่เท่าไหร่ เขาเลยตอบไปว่า je ne sais pas ผมก็ไม่รู้สินะ peut-être 15 ou 20 euros peut-être ก็คือบางทีนะคะ ก็อาจจะเป็น 15 หรือว่า 20 ยูโรมั้ง peut-être บางทีหรืออาจจะประมาณนั้นนะคะ La fleuriste ก็ตอบไปว่า regardez ดูนี่สิคะดูนี่ regardez ดูนี่ค่ะ On peut faire un bouquet rouge et blanc เราสามารถนำมาทำเป็นช่อดอกไม้สีแดงและสีขาวนะคะ C'est très joli มันจะสวยมากเลยนะ Ou alors หรือไม่งั้นก็ Vous pouvez aussi choisir un bouquet tout rouge คุณก็สามารถเลือกเป็นช่อสีแดงล้วนนะคะ tout rouge แดงล้วนนะคะ aussi ก็คือด้วย คุณก็สามารถเลือกเป็นช่อแดงล้วนเลยก็ได้นะ ลีก็ตอบไปว่า j'hésite un peu ผมลังเลนิดนึงอ่ะ Qu'est-ce que vous me conseillez แล้วคุณจะแนะนำอะไรให้ผมได้บ้างครับ Ça dépend de la personne ก็คือ ça dépend ก็คือขึ้นอยู่กับ ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลที่คุณจะให้นะคะ C'est pour offrir อันนี้คือสำหรับจริงๆ offrir แปลว่าเสนอ แต่ในที่นี้ก็จะแปลว่าสำหรับให้เป็นของขวัญใช่ไหมคะ Oui, c'est pour ma grand-mère ใช่ครับ อันนี้สำหรับให้คุณย่าหรือคุณยายของผมนะครับ Alors ถ้างั้น alors ที่มันแปลได้เยอะมากนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบท อยู่กับประโยคที่เราไปใช้นะคะ แต่ในประโยคนี้จะหมายถึงถ้างั้น Je vous conseille un bouquet de roses rouges ถ้างั้นฉันก็ขอแนะนำให้คุณเอาเป็นช่อดอกกุหลาบสีแดงนะคะ Rose ก็คือดอกกุหลาบนะคะ Rose แปลว่าสีชมพูก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้จะหมายถึงดอกกุหลาบสีแดงนะคะ ให้ดูดีๆนะคะ KruPat เคยสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะว่า adjective จะผันตามเพศและพจน์ของประธานเสมอจำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ rouge สีแดง เรามาขยายคำว่า rose ดอกกุหลาบ เมื่อดอกกุหลาบเป็นดอกกุหลาบผู้หญิงมีหลายดอกเป็นพหูพจน์ rouge ก็เลยต้องเติม s นะคะ ก็เลยเป็นเพศหญิงพหูพจน์นะคะ โดยปกติคำว่า rouge เนี่ยมันมี e อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็เลยไม่ต้องเติมเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ วีก็เลยตอบถามไปว่า vous croyez คุณคิดว่าอย่างนั้นหรอ จริงๆ croyez มาจาก verbe croire แปลว่า believe เชื่อนะคะ แต่ในที่นี้ก็จะแปลว่าคุณเชื่อว่าอย่างนั้นหรอ หรือว่าคุณคิดว่าอย่างนั้นหรอนะคะ Oui ใช่ค่ะ Vous allez voir คุณคอยดูนะ แล้วคุณจะคอยดูนะว่า votre grand-mère va être très contente คุณย่าหรือคุณยายของคุณเนี่ยจะต้องดีใจมากเลย D'accord โอเคครับ ขอบคุณครับตามนั้น เอาละค่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าคำแม่ grammar ของบทนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ verbe 3ตัวนะคะ ตัวแรกคือ verbe savoir savoir ก็คือรู้นะคะรู้ je sais tu sais il sait nous savons vous savez ils savent ฉันรู้ เธอรู้ เขารู้ หล่อนรู้ หรือพวกเราที่เป็นใช้ on รู้ก็จะผันเหมือนกันนะคะ เพราะงั้นเราจะใช้ il เป็นหลักตัวเดียวก็พอนะคะ Nous savons พวกเรารู้ คุณ vous savez คุณรู้ หรือพวกคุณรู้ ils savent พวกเขารู้นะคะ ต่อไปตัวที่สองจะเป็น verbe croire to believe เชื่อนะคะ Je crois tu crois il croit nous croyons vous croyez ils croient นะคะ ฉันเชื่อ เธอเชื่อ เขาเชื่อ พวกเราเชื่อ คุณเชื่อ พวกเขาทั้งหลายคนเชื่อ เชื่อหรือว่าคิดว่าก็ได้นะคะ ต่อไปจะเป็น vouloir นะคะ vouloir ก็คือต้องการนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่เคยสอนไปเป็นในคลาสของ KruPat KruPat จะสอนไปคู่กันระหว่าง vouloir กับ pouvoir นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้จำง่าย verbe pouvoir ก็คือ can นะคะ vouloir คือ want veux want กับ peux can นะคะ จะได้จำไม่สลับกันเพราะ veux วอแหวน veux want วอแหวนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหลืออีกตัวหนึ่ง peux can นะคะ จะได้จำไม่สลับกันนะคะ ก็จะผันออกมาเป็น je veux tu veux il veut nous voulons vous voulez ils veulent นะคะ ฉันต้องการคุณเธอต้องการ เขาต้องการ พวกเราต้องการ พวกคุณต้องการ พวกเขาหลายคนต้องการนะคะ ต่อไปจะเป็น vocabulaire นะคะ vocabulaire ของบทนี้จะเป็น aller chez le หรือว่า chez la fleuriste ไปที่ร้านของคนขายดอกไม้ ก็จะเป็นทั้งคนขายผู้ชาย คนขายผู้หญิงนะคะ Faire un bouquet de fleurs ก็คือการไปสั่งทำช่อดอกไม้นะคะ ช่อดอกไม้ Un bouquet ช่อดอกไม้สำหรับ pour offrir เพื่อให้เป็นของขวัญ pour moi เพื่อให้ตัวฉันเอง pour un mariage เพื่องานแต่งงาน pour un anniversaire เพื่อวันเกิดนะคะ Une gerbe une gerbe une gerbe pour un décès เท่ากับ égal la mort de quelqu'un Une gerbe หมายถึงพวงหรีดนะคะ พวงหรีดเขาอธิบายว่ามันแปลว่าอะไร pour un décès un décès ก็คือสำหรับใครสักคนที่เสียชีวิตนะคะ ก็คือสำหรับงานศพนั่นเองนะคะ Un décès ก็คือการเสียชีวิต เขา égal แปลว่า la mort de quelqu'un ก็คือการตายของใครคนหนึ่งนะคะ Quelques fleurs ก็คือ some นะคะ some ก็คือดอกไม้ ดอกไม้บางชนิดนะคะ เช่นอะไรบ้าง ก็จะมี les roses ก็คือดอกกุหลาบ les tulipes les tulipes ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นดอกทิวลิปบ้านเราเรียกว่าดอกทิวลิป ทับศัพท์ไป ต่อไป ลิลลี่ ลิลลี่ก็จะเป็นดอกลิลลี่นะคะ บ้านเราเรียกว่าดอกลิลลี่ Les marguerites les marguerites อันนี้ถ้าจำไม่ผิด บ้านเราจะเรียกว่าดอกเดซี่นะคะ ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่ ต่อไปจะเป็น les orchidées les orchidées ก็คือดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ แล้วก็ les iris les iris จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีไหมหรือว่าเรียกว่าดอกอะไร แต่ของเขานี่เรียกว่าดอกอีริหน้าตาจะคล้ายๆกับกล้วยไม้ แต่จะเล็กกว่าแล้วก็เป็นใบเป็นกลีบบางๆนะคะ บางๆ ไม่ได้แข็งเหมือนดอกกล้วยไม้บ้านเรา ต่อไป une plante à fleurs une plante à fleurs หมายถึงดอกเขาเรียกพืชดอกนะคะพืชดอก เช่น le géranium le géranium จะเป็นตัวนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าในบ้านเรามีไหม géranium นะคะ ก็จะมีหลายสีอยู่ ต่อไปจะเป็น le camélia le camélia จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ครูแพทก็เห็นอยู่บ้านที่บ้านเราอยู่นะคะ ที่ร้านขายดอกไม้ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ในภาษาไทยนะคะ Une plante verte ก็คือต้นไม้เขียวก็หมายถึงพืชใบนะคะ Arroser les plantes avec un arrosoir. Arroser les plantes avec un arrosoir นะคะก็คือรดอันนี้เป็น verbe นะคะ อันนี้เป็นคำนาม รดน้ำต้นไม้ด้วยบัวรดน้ำนะคะ ต่อไปสุดท้ายจะเป็น la manière de dire นะคะ วิธีการพูด Je ne sais pas ฉันก็ไม่รู้นะ Je ne sais pas trop ฉันก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่อ่ะ Je ne suis pas sûre ถ้าเป็นผู้หญิงพูดก็จะเติม e ถ้าเป็นผู้ชายพูดก็ไม่เติมนะคะ แต่เวลาออกเสียงก็จะเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่เวลาเขียน Je ne suis pas sûre ก็จะไม่ค่อยแน่ใจนักนะคะ Peut-être เชื่อมเสียงจริงๆมันคือ peut être สามารถเป็นไปได้ นะคะ สามารถเป็นไปได้ก็คือบางทีหรืออาจจะนะคะ J'hésite un peu ฉันก็ลังเลนิดนึงนะคะ Vous croyez คุณคิดว่าอย่างนั้นหรือคุณเชื่อว่าอย่างนั้นหรอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูแพท มีเวลาก็เลยได้ทำคลิปเร็วนิดนึงนะคะ ถ้าทนเราดึกมากบางทีก็เสียงไม่มีต้องฝืนทำไปนิดนึง เอาละค่ะถ้างั้นสำหรับวันนี้ครูแพทต้องขออนุญาตเตรียมตัวสอนใน period ต่อไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะครูแพทกับน้องเกยิโกขอลาไปก่อนนะคะ Au revoir ค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ